น้ำฟ้าน้ำฝนลงมาตก มาตามที่ว่านี้ไม่ทราบว่าท่านจะรับได้ไหม โอ้ยเกรงว่าท่านจะรับไม่ได้เด้อ เอานะสักวันหนึ่ง จะมีคนไขเรื่องของเอลมี่ลอนะฮะ กฎของเอลมี่อธิบายอะไรต่างๆนานาได้เยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนย่อของ อนุภาคธรรมดานี่เอง มีโปรตอนมีนิวตรอน มีโปรตอน นะ นะก็หรือว่าเป็นนิวเคลียสนั่นเองครับมันไม่มีอะไรมากมายอันนี้เหมือนกันแตกเตียวหมด ทำให้โมเลกุลนี่แตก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 กระจายนะ เอาละต่อไป ขั้นบนกระจายแล้วถามว่าอะไรมันเกิดฟิวชั่นฟิวชั่นแล้วนะครับเวลามันเกิดฟิวชั่นปุ๊บถามว่าอ้าวมาแล้วจ้า falling rain ฝนตกแล้วจ้า ก็ไม่อยู่แค่นี้ เออ เออในเรื่องของฟ้าของฝน จะมีอะไรกันนักกันหนาโถ่เอ้ยแค่กระดาษสามแผ่นเองจริงๆ สามหรือสี่มัน นะเอาสี่แผ่นก็แล้วกัน แผ่นนี้ก็คือ เอาสี่ห้าก็ได้วะอ่ะ ห้าก็ได้ ห้าก็ได้ อ่าอันนี้ไม่ใช่เอาห้าแผ่นก็คือตรงนี้เอง เอาห้าแผ่น โอ้ย ไอแผ่นที่หนึ่งนั่นก็คือตำรับตำราเขาว่าไว้นั่นแหละเห็นได้ยัง นี่เนี่ยตำราเขาว่าไว้ ก้าวข้ามตำราซะก็มาสู่ความเข้าใจแล้วก็ว่ากันไป อย่างนั้นหรือไม่ประการใดหวังว่าคงจะฟังทันนะครับคำถาม ง่ายๆคือน้ำหยดแรกมาจากอะไรที่ไหน ลุงงอกหลับหูหลับตาเปล่งวาจาตอบว่าว่า เกิดจาก สุดอากาศ ของโลกใบนี้มันคลุมอยู่เนี่ยตรงนี้เรียกว่าโลกีโลกีวิสัย คำว่าโลกีนี่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงไปของธรรมดาโลกนะครับเป็นรูปนะฮะเป็นรูป นะเป็นสมมุติสัจจะที่พระพุทธเจ้า เป็นภาษาพุทธะให้ไว้เป็นสมมุติสัจจะเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนไปฤดูกาลเปลี่ยนไปน้ำฝนมากน้ำฝนน้อยแบบนั้นนะครับมานะนี่ก็เรียกว่าโลกี ส่วนทางด้านอวกาศมันก็เป็นโลกุตนะ ไอ้โลกุตไอ้คำว่าโลกุตตรงนั้นนะฮะ ชาวโลกเรียกว่าอวกาศโอเคไหมครับ นะแต่ชาวเราสำหรับลุงงอกบอกว่าเป็น อาณาบริเวณที่เป็นเรื่องของพลังงานที่บริสุทธิ์นะครับทีนี้ถ้าเอาบริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์มาแตกกันเนี่ยครับโลกีวิสัยคือเป็นไม่พลังงานที่ไม่บริสุทธิ์โอเคไหม นะ ส่วนทางด้าน โลกุตตรวิสัยมันก็เป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ บริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์มันมาจ้าเอกันอยู่ตรงนั้นพี่ นึกออกอย่างนี้ เห็นไหม ดูสิ ไอ้เจ้าบริสุทธิ์ จำลองมาอีกทีหนึ่ง ไอ้ที่มันยากก็คือ อันนี้คือโลกธรรมดาเนี่ย ส่วนทางด้านนี้ก็คือชั้นบรรยากาศขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โดยปกติมันก็มีรูปโค้ง โลกไปเนี่ยโค้งทำให้เขาโค้งตามโลก แต่ตรงนี้ ขีดเส้นตรงซะเลยนะครับ เปิดเนี่ย มันก็จะแบ่งชัดเจน ทางนี้ก็เป็นอวกาศ นะ ในข้างล่างนี้ก็เป็นชั้นบรรยากาศทีนี้ครับ อากาศ นะอากาศก็คือโลกีเนี่ยโลกคือ โลกก็คือโลกีนะเอา โลกียะเนี่ย โลกีวิสัยนี่คือโลก โอเคไหม ทางทางด้านอวกาศคือโลกุตตรธรรมโลกุต ตระ ธรรม ง่ายๆคือ ปรมัตถ์คิดมาก เนี่ย นะนะปรมัตถ์สัจจะเห็นไหมครับ ลุงหงอกบอกว่า Pure Energy ก็คือ พี อี นั่นแหละครับ เห็นไหม ส่วนอากาศมันมันไม่บริสุทธิ์ก็ใส่คำว่า ไอ พี ซะ เห็นไหม Impure ก็แปลว่าไม่บริสุทธิ์ อากาศไม่บริสุทธิ์นะพี่เอ๋ยให้รู้ไว้นะครับ มันไม่บริสุทธิ์นะ แต่ตัวที่บริสุทธิ์มันซ่อนซ้อนอยู่ในอากาศอ้าวลากคำว่าบริสุทธิ์ลงมาให้มันลงกัน บริสุทธิ์ลากมาปืด นี่ มันเข้าไปอยู่ในศูนย์กลางของโลกใบนี้จ้าสุดท้ายแล้วเนี่ย เห็นไหม บริสุทธิ์มันก็มาโลกศูนย์กลางของโลกใบนี้จ้า เล่นสีเล่นสี เล่นสีเล่นแสง นี่คือศูนย์กลางของโลกนี่อย่ามองข้ามไปนะ ดูสิครับศูนย์กลางของโลกใบนี้มันก็ มันต่อถึงกันหมดแล้วจ้าเห็นหรือยังเห็นหรือยังแป๊บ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  เห็นหรือยังโยมเห็นไหมเออ นี่แหละ ลุงก็พูดจัง ศูนย์กลาง